สวัสดีค่ะ นิชา รักพานิชมณี นักวิจัยมูลนิธิบูรณะนิเวศนะคะ ในระหว่างที่เรากำลังถกเถียงกันว่ามีข้อมูลเพียงพอหรือไม่ที่จะฟันธงว่ามลพิษมาจากไหนเนี่ย ขอย้อนกลับไปดูประสบการณ์ต่างประเทศ เรื่องการจัดการมลพิษจากเหมืองทองคำนะคะ ที่สำคัญประเด็นแรกคือรัฐบาลทั่วโลกเขายอมรับกันแล้วว่าเหมืองเป็นกิจการที่ก่อมลพิษสูง โดย จากข้อมูลฐานข้อมูลของสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมสหรัฐ US EPA เมื่อปีล่าสุดที่วิเคราะห์เนี่ยบอกได้เลยว่าอุตสาหกรรมเหมืองแร่โลหะเป็นผู้ก่อมลพิษอันดับหนึ่งของสหรัฐคือ 40% ของมลพิษทั้งประเทศนะคะ และ ฐานข้อมูลเหล่านี้ก็เก็บมาทุกปีเป็นระยะ โดยให้เหมืองและโรงแต่งแร่รายงานสารมลพิษที่ปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมทุกปีออกเป็นกฎหมายในหลายประเทศ 30 กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ บางประเทศถึงขนาดออกกฎหมายห้ามใช้เทคโนโลยีที่ก่อมลพิษสูงในการทำเหมืองหรือการแต่งแร่ เช่น การใช้สารไซยาไนด์ในกระบวนการผลิตแร่ทองคำ อันนี้เนี่ยมีหลายประเทศที่ออกกฎหมายห้ามใช้เทคโนโลยีนี้ไปแล้ว เพราะว่าก่อมลพิษสูงเกินไปที่เขาเห็นว่าไม่คุ้มค่านะคะ ในขณะที่อีกหลายประเทศเนี่ยก็มีการออกมาตรการควบคุมอุตสาหกรรมเหมืองเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชาติ ในแง่ว่ามลพิษจากเหมืองที่ตกค้างจะอยู่ยาวนานยิ่งไปกว่าใบอนุญาตประกอบโลหกรรมหรือใบประทานบัตรใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยสหภาพยุโรปก็เพิ่ง ว่าจ้างให้มีการศึกษาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการทำเหมือง เพื่อและในการจัดการมลพิษจากหินทิ้งและกากแร่ เพราะเขาบอกเองว่าเหมืองและโรงแต่งแร่มีอายุอยู่ไม่กี่สิบปี แต่มลพิษจากหินทิ้งและกากแร่จะคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมนานกว่ามาก จะเห็นได้ว่าในกฎหมายของญี่ปุ่นที่บังคับให้ อุตสาหกรรมที่ก่อมลพิษสูงรายงานการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยเหมืองโลหะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็จากข้อมูลก็จะเห็นได้ชัด เทียบข้อมูล PRTR คือ Pollution Transfer and Release Register ของสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปเนี่ย สารมลพิษที่ออกจากเหมืองแร่โลหะ มีทั้งสังกะสีตะกั่วสารหนูทองแดงแมงกานีสโครเมียมปรอทไซยาไนด์แคดเมียมไฮโดรเจนไซยาไนด์และสารอื่นๆอีกที่ไม่ได้อยู่ในรายการนี้ด้วยความที่พื้นที่จำกัดนะคะ และที่ว่าเหมืองแร่โลหะเนี่ย รวมไปถึงเหมืองแร่ตะกั่วสังกะสีนี่คืออันดับต้นที่ปล่อยสารมลพิษมากที่สุดเมื่อคำนวณจากฐานข้อมูลของสหรัฐนะคะ อันดับ 2 คือเหมืองแร่ทองคำ อันดับ 3 เหมืองแร่ทองแดงและนิกเกิล อันดับ 4 เหมืองแร่โลหะชนิดอื่น อันดับ 5 เหมืองแร่เงิน อันดับ 6 เหมืองแร่ยูเรเนียม เรเดียม และวาเนเดียมค่ะ เมื่อวิเคราะห์รายสารมลพิษนะคะ ลองวิเคราะห์เป็นตัวอย่างให้ดู 2 สาร คือสารหนูกับสารปรอท แหล่งกำเนิดมลพิษสารหนูที่สูงสุด 10 อันดับของสหรัฐอเมริกา อันดับต้น อันดับที่ 1 คือเหมืองแร่โลหะนะคะ 94.5% ของสารหนูที่ปลดปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมต่อปี นี่คือสูงกว่าโรงผลิตไฟฟ้า โรงหลอมโลหะ โรงงานรีไซเคิลของเสียอันตราย โรงงานผลิตสารเคมี เหมืองถ่านหิน โรงงานผลิตเครื่องจักร โรงงานไม้ โรงงานกระดาษ โรงงานผลิตโลหะภัณฑ์อื่นๆ ทำไมถึงเป็นสารหนู องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ ออกเป็นรายงานชี้แจงเรื่องสารหนูเป็น Environmental Health Criteria ฉบับที่ 224 ตั้งแต่ปี 2544 นะคะ บอกว่าเหมืองเป็นกระบวนการอุตสาหกรรมหลักในบรรดากิจกรรมของมนุษย์ที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนของสารหนูในอากาศ น้ำ และดิน สารหนูและสารประกอบของสารหนูจะพบได้ทั่วไปในปริมาณน้อยมากในหินดินน้ำอากาศ อย่างที่ทุกท่านบอกว่ามันมีอยู่แล้วในธรรมชาติ แต่องค์การอนามัยโลกยังบอกอีกว่าความเข้มข้นของสารหนูนั้นจะสูงขึ้นเนื่องมาจากกระบวนการผุกร่อนและกิจกรรมของมนุษย์ ซึ่งรวมถึงเหมืองแร่โลหะ โดยอธิบายว่ากากแร่จากกิจการเหมืองแร่โลหะเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญของการปนเปื้อนสารหนู และสามารถส่งผลให้หน้าดินปนเปื้อนได้ และในบางกรณีอาจทำให้แหล่งน้ำใต้ดินปนเปื้อนด้วย เนื่องจากซัลเฟอร์เป็นสารที่พบบ่อยในกากแร่ และการที่สารซัลเฟอร์ทำปฏิกิริยากับบรรยากาศและน้ำจะส่งผลให้เกิดการผลิตน้ำกรดที่สามารถชะละลายธาตุหลายชนิดรวมถึงสารหนูออกสู่สิ่งแวดล้อม ในกรณีของสารปรอทนะคะ แหล่งกำเนิดมลพิษสารปรอทสูงสุด 10 อันดับของสหรัฐอเมริกา ข้อมูลล่าสุดที่มีอยู่คือปี 2553 เหมืองแร่โลหะคืออันดับ 1 เป็นแหล่งมลพิษสารปรอท 91.7% ของทั้งประเทศ สูงกว่าโรงงานรีไซเคิล โรงผลิตไฟฟ้า โรงผลิตสารเคมี โรงหลอมโลหะ เหมืองถ่านหิน โรงกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมด้วยซ้ำ โรงงานผลิตปูนซีเมนต์ และอื่นๆ ทำไมสารปรอทออกมาจากเป็นสารมลพิษที่ปลดปล่อยออกจากเหมืองแร่โลหะนะคะ อันนี้วิเคราะห์ไปเฉพาะเรื่องเหมืองแร่ทองคำ มีงานวิจัยที่สรุปให้ฟังว่าปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการทำเหมืองแร่ทองคำอาจเป็นต้นเหตุของการปลดปล่อยสารปรอทมากยิ่งกว่าแร่ทองคำด้วยซ้ำ เมื่อสารโซเดียมหรือโพแทสเซียมไซยาไนด์ถูกใช้เป็นสารละลายทองคำออกจากสินแร่ สารประหลอดจะถูกปล่อยออกมาในรูปสารประกอบไซยาไนด์ที่คงที่และละลายน้ำได้ง่าย สารประกอบเหล่านี้จะทำให้ยิ่งยากต่อการทำให้สารประหลอดตกตะกอนผลึกและปรับเปลี่ยนกระบวนการแยกแร่ทองคำการปรับเปลี่ยนกระบวนการแยกแร่ทองคำจะช่วยลดความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ โดยงานวิจัยชิ้นนี้ ระบุว่าถ้าคำนวณต้นทุนทั้งหมดคำนึงถึงค่าใช้จ่ายทางสิ่งแวดล้อมของการใช้เกลือไซยาไนด์เพื่อแยกแร่ทองคำกระบวนการแยกแร่ทองคำด้วยสารไซยาไนด์จะไม่คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ อีกหลักการหนึ่งนอกจากการยอมรับว่าเหมืองเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษที่สำคัญแล้วเนี่ยต่างประเทศยังให้ความสำคัญกับการเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้สาธารณะร่วมตรวจสอบ โดยฐานข้อมูลของรัฐมีหลากหลายนะคะ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีฐานข้อมูลเรื่องอุบัติเหตุภายในเหมือง อย่างเช่นที่คุณเพ็ญโฉมได้เล่าไปตอนต้นว่าเหมืองแร่ทองคำที่จังหวัดเลยเคยมีอุบัติเหตุเขื่อนเก็บกากแร่ไซยาไนด์ กำแพงพังทลายลงมา อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งของเหมืองแร่ทองคำที่มีอยู่กันทั่วโลก และฐานข้อมูลอุบัติเหตุที่เกิดที่ สำนักงานสุขภาพและความปลอดภัยในเหมืองกระทรวงแรงงานสหรัฐรวบรวมไว้เนี่ย ก็มีเจตนารมณ์เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ร้ายแรงกว่าในอนาคต อันนี้รวมไปถึงอุบัติเหตุกับคนงานนะคะ โดยเฉพาะความปลอดภัยของคนงาน สืบค้นได้ตามชื่อเหมืองชื่อผู้รับเหมาหรือที่อยู่ของเหมือง ฐานข้อมูลอื่นก็มีอย่างเช่น รายงานผลการตรวจสิ่งแวดล้อมเป็นระยะในบริเวณเหมืองและโรงงานที่สำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมสหรัฐจัดทำเป็นประจำ และเปิดเผยข้อมูลประวัติการปฏิบัติตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมของเหมือง ประชาชนทุกคนสามารถ เข้าคอมพิวเตอร์และสืบค้นได้ด้วยรหัสไปรษณีย์ อีกฐานข้อมูลหนึ่งก็คือที่พูดไปแล้วนะคะ คือทำเนียบการปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ที่บังคับใช้เป็นกฎหมายใน 30 กว่าประเทศทั่วโลก ถ้าประเทศไทยมีเหมืองแร่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะต้องรายงานด้วยว่าแต่ละปีปล่อยสารมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมในปริมาณเท่าไหร่ คำถามไม่ใช่ว่าปล่อยออกหรือไม่นะคะ อีกหลักการหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญคือการให้อำนาจชุมชนท้องถิ่นร่วมตรวจสอบและร่วมตัดสินใจ อย่างเช่นประเทศแคนาดาที่มีเหมืองเยอะเนี่ยมีการตั้งสภาชุมชนท้องถิ่นด้านพลังงานและเหมืองแร่ ให้ผู้นำชุมชน รวมตัวกันเป็นองค์กรที่มีสถานะและทำหน้าที่สื่อสารระหว่างชุมชนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐและอุตสาหกรรมกลุ่มผลประโยชน์ด้านเหมืองแร่พลังงานต่างๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า 1. ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลเพียงพอก่อนที่จะเกิดโครงการพัฒนาด้านพลังงานและเหมืองแร่ 2. ประชาชนมีช่องทางสื่อสารระหว่างรัฐบาลทุกระดับ กลุ่มอุตสาหกรรมและทุกภาคส่วนเพื่อให้ทุกส่วนเปิดรับและเข้าใจความต้องการของชุมชนท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นผู้ที่รับผลกระทบจาก โครงการพัฒนาเหล่านี้ในระยะยาว อีกองค์กรหนึ่งในประเทศสหรัฐก็มีการตั้งสมาคมผู้เสียภาษีขึ้นมา และ ประสบความสำเร็จในการต่อรองกับบริษัทเหมืองให้จนบริษัทเหมืองยอมเลิกผลิตแร่ทองคำด้วยสารไซยาไนด์และเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีที่ก่อมลพิษน้อยกว่า คือใช้น้ำและแรงโน้มถ่วงนะคะ อีกที่หนึ่งเป็น บริษัทเหมือง BHP Billiton ก่อให้เกิด มลพิษจากเหมืองทองคำจนตัวเองไม่สามารถควบคุมหรือแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมปนเปื้อนได้ สุดท้ายก็ปิดกิจการ และรัฐบาลประเทศปาปัวนิวกินี สั่งให้บริษัทนั้น โอนย้ายสินทรัพย์เท่าที่เหลืออยู่ แล้วก็ตั้งกองทุนเพื่อการพัฒนาและให้ชุมชนท้องถิ่นถือหุ้น 25% และร่วมกับรัฐในการจัดการพื้นที่ปนเปื้อนนั้น อีกหลักการหนึ่ง อันนี้เป็นการเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ หลักการสุดท้ายที่นิยมใช้กันทั่วโลกคือหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่าย อย่างเช่นเหมืองทองคำที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ที่สหรัฐ ในกรณีที่เหมืองยอมเปลี่ยนเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีที่ก่อมลพิษน้อยกว่าแล้วเนี่ยยังเกิดปัญหาว่าตอนขุดเจาะขุมเหมือง เจอรอยต่อของชั้นหิน และทำให้น้ำบาดาลหลายล้านแกลลอนไหลทะลักเข้าขุมเหมือง จนบ่อบาดาลที่มีอยู่แห้งเหือด บริษัทเหมืองเนี่ยเป็นผู้จ่ายค่าน้ำดื่มสะอาดให้โรงเรียนและชุมชนท้องถิ่น ไม่ใช่ประชาชนต้องหาซื้อกินเองนะคะ แล้วก็บริษัทเหมืองยังจ่ายค่าขุดเจาะบ่อบาดาลใหม่ จ่ายค่าตรวจเฝ้าระวังคุณภาพน้ำดื่มทุกเดือน เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำที่เขาดื่มนั้นปลอดภัยต่อสุขภาพ อีกที่หนึ่งคือเหมืองทองคำและทองแดงที่ประเทศปาปัวนิวกินีนะคะ Ok Tedi Mine รัฐบาลเพิ่งสั่งเมื่อปี 2556 เพิกถอนสัญญายกเว้นความรับผิดระหว่าง บริษัทเหมือง BHP Billiton และชุมชนท้องถิ่น เป็นกรณีที่บริษัทเหมืองไป ไล่ประชุมกับชุมชนและบอกว่าขอให้เซ็นสัญญานี้ว่าจะไม่เอาผิดกับบริษัทในอนาคต รัฐบาลสั่งเพิกถอนสัญญานี้และบอกให้บริษัทเหมืองรับผิดชอบในความเสียหายทางสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันอย่างที่เล่าไปแล้ว บริษัทเหมืองปิดกิจการ โอนทรัพย์สินที่เหลือทั้งหมดให้กับรัฐและชุมชนท้องถิ่น โดยที่รัฐกับชุมชนร่วมกันฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อน เนื่องจากบริษัทไม่มีกำลังที่จะทำนะคะ อีกที่หนึ่งคือเหมืองทองคำและทองแดงที่เมาท์พอลลี่ประเทศแคนาดา เพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง เป็นเขื่อนเก็บกากแร่ พังทลาย ล้างกากแร่ที่ปนเปื้อนสารพิษกว่า 14.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ลงสู่โครงข่ายแม่น้ำและทะเลสาบในพื้นที่นั้น นอกจากสั่งระงับไม่ให้ชุมชน ลงไปในน้ำห้ามใช้น้ำอุปโภคบริโภคในระยะแรกแล้วเนี่ยกระทรวงสิ่งแวดล้อมยังสั่งให้บริษัทเหมืองส่งรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นภายใน 2 วันหลังเกิดเหตุที่เขื่อนเก็บกากแร่แตกเพื่อชี้แจงรายละเอียดผลกระทบเบื้องต้นสารเคมีต่างๆที่ปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมคืออะไร และภายใน 2 สัปดาห์หลังเกิดเหตุนะคะยังสั่งให้บริษัทเหมืองส่งรายงานประเมินผลกระทบระยะยาวของการที่เขื่อนเก็บไซยาไนด์แตก และ ชี้แจงถึงผลกระทบต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาคุณภาพน้ำตะกอนดิน ถ้าไม่ปฏิบัติตามกระทรวงสิ่งแวดล้อมจะสั่งปรับสูงสุด 300,000 ดอลลาร์แคนาดาหรือประมาณ 8.85 ล้านบาทและจำคุก 6 เดือน นี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะเหมืองทองคำที่คอสตาริกา เมื่อปี 2553 รัฐบาลเพิกถอนประทานบัตรไม่เฉพาะแค่เหมืองนี้แต่ กิจการเหมืองแร่ทองคำชนิดขุมเหมืองเปิดทั้งหมดนะคะและสั่งห้ามใช้กระบวนการแต่งแร่ทองคำด้วยสารไซยาไนด์ทั่วประเทศเนื่องจากรัฐบาลเห็นว่าไม่สามารถควบคุมหรือป้องกันการปนเปื้อนของแหล่งน้ำสาธารณะได้และยังเห็นว่าการเพิกถอน ใบอนุญาตเหล่านี้จะปกป้องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศคอสตาริกาโดยอ้าง คำสั่งเพิกถอนประทานบัตรและคำสั่งห้ามใช้กระบวนการแต่งแร่ด้วยสารไซยาไนด์เนี่ยบอกว่าเป็นผลประโยชน์ของชาติค่ะ ก็อันนี้ชวนให้คิดเฉยๆนะคะไว้ยังไงก็อภิปรายต่อด้วยกันขอบคุณมากค่ะ